เหตุสัมมา สัมพุทธัสสะ ท่านตรัสรู้เนยธรรมด้วยพระองค์เองทรงพระปัญญาเร่งสัพพัญโย เป็นบรมครูผู้รักโลกหวังจะพาสัตว์ให้ขาดจากโลกสงสารมา ประหาร สื่อสาร พระประชา อันประกอบด้วยกรรมและกงมีสัตว์นั้นเวียนว่องอยู่ในภพทั้งสามจึงทรงในพระนามชื่อว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธตังซึ่งโซโสโม หายโรพักละลายไปในทางบาปทรงอิสรภาพเรื่องเดชทรงสิกขาเพศเป็นชิโนรสยอมจะเปื้องกดตัดกิเลส เร่งเห็นเหตุแล้วหลีกหนี สำรวมอินทรีย์มัธยัสถ์อามรณิกรทรงศีลสังวรอันงามดีทรงพระบารมีปัญญาบันดังพระขันเพชรเอกบวกมารมาแพ้พานตัดด้วยจอบแก้วช้อนขึ้นแนวด้วยพระปัญญาแห่งอาหารทั้งสาม12ส่วนเป็นเหล่ารวงอสุรสาคารอัน ที่ ว่าจะเป็นแก่นสารนั้นหาพอมิได้ย่อมจะเป็นเวทภัยมาบีทา มีแต่ความชรามรณะไม่ประจักษ์แจ้งนายแดงในทางคารวะชาติอยู่ พุทโธ อันว่า พระสันเพชรพุทธองค์ทรงพระนามสี่ประการ นามคุณเบื้องต้นเป็นประธานคืออรหังสัมมาสัมพุทโธ พระองค์ทรงสถิตอย่างรัตนบัลลังก์อันวิจิตรขบังเกิดด้วยบุญนริบารมีวารภูธิหมูเรไปดวงไม้พระศรี โพพึกษะมงคลมาสเสนัง ยังพระยามากับพวกคนให้วินาศนี้ ผ่านสำรวมอินทรีย์ของพระองค์ตังพระนมามิพุทธังพระเจ้าขอ น้อมน้อมเสียนสี โร โร ดไว้บูชาไปด้วยกายวาจามโนสุจริตโยธัมโมอันวา พระนวโรโกตระเจ้าเก้าประการสิบพระปริยัติปริยสารเป็นอย่างยิ่งนิยานิกาสัทธรรมนี้ และจะนำชายหญิงให้เป็นสุข ดับสังขารทุกข์ให้สิ้นสองเข้าสู่พระศิวโมกนิพพาน เมืองโยสังโฆข้าพเจ้า ขอน้อมกายถวายบูชา พร้อม ไปด้วย ความสัจจาถือมันไว้พระสงฆ์ผู้ทรงพรหมจรรย์จารี จงมาช่วยอุปถัมภ์คำชูกิจซึ่งพนาจะได้สละสิทธิคารวา จะปันประชาเพศเสมออาจสังฆกรรมด้วยเร่งอินสว่างทางคำทีระคุณยังยึดเหนือเอาพระพุทธคุณมาเป็นบันไดเดินจึงตั้งใจไม่เหินอาหาย ด้วยน้ำใจผ่องใสศรัทธากล้าหวังใครจะปันประชาอุปสมบทเสียในครั้งนี้ นะโม นมัสการ ประณีตอัญชุรีก็ขึ้นเหนือเสียนสิโร ด ด้วยดวงจิตของข้าพเจ้า นี่แสนจะยินดีพี่เปรมปราโมทมโนสารจนงเอกองค์สมเด็จพระบรมมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์เรืองเดชอีกทั้งท้าวไทยพระเทเวศทั่วทุกทิศา ปริตวานะเมตังสเมตาพระพันตาวิคิตปจิตาปริตังพระนันโต สัพเพ กาเมจักรูเปคิรีสีครตเตจันตริเค วิมาเนทีเประเท จักขาเมตรวนาคาหะเนเคหะวัตถุมิเขเตภุมาจยันโต เทวาชรธะรวิสเมยัคขคันธพระนาคา ติงพันตาสติเกยังมุนี วรวัจนังสาภโวเมสุนันโต ธามาสะวนการโรอายัมประทันตา ธา มาสะ วนการโรอายัมประทันตา ธา มาสะ วนการโร อายัมประทาน ตา ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้แหละ ประเสริฐในโลกีคือพระเจ้าของ อัญเชิญทวยเทพพระยุดาเจ้าทั้งหลาย องค์แม่วสุนธราเทวี แม่ทุกราคากาลีณพระตำหนักสถานในใหญ่เมืองนนทีนี้ขอ อัญเชิญมาประทับสู่โรงราชประรำพิธีณบัดนี้เทิน ที่รังทอง